สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการ แอล เอ็ม ไอ Station ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคใต้ ขอนำเสนออาชีพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นมาให้ท่านได้รู้จักกัน ก่อนอื่นมารู้จักภาษาใต้วันละคำกันก่อนค่ะ ชักพรุดคือการชักแล้วออกมาทันทีอย่างรวดเร็วและง่ายดาย เราอาจจะเคยชินกับการกินข้าวหลามในกระบอกไม้ไผ่ที่ต้องปอกเปลือกไม้ไผ่ให้บางแล้วค่อยๆลอกไม้ไผ่บางๆที่เหลือออกอย่างช้าๆเพื่อให้เยื่อไผ่ติดไว้กับข้าวเหนียวหรือไม่ก็ต้องผ่าหรือทุบไม้ไผ่ให้แตกแล้วตักข้าวเหนียวในกระบอกมารับประทาน แต่วันนี้ขอนำเสนอภูมิปัญญาชาวควนเสม็ดหมู่สิบตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่มีวิธีการทำข้าวหลามให้สามารถดึงมารับประทานได้โดยไม่ต้องให้กระบอกไม้ไผ่แตกนับเป็นนวัตกรรมการกินรูปแบบใหม่กันเลย เรียกว่าข้าวหลามชักพรุด แต่ทราบไหมคะว่าข้าวหลามชักพรุดนี้มีมาคู่หมู่บ้านมานานกว่าหนึ่งร้อยปีจากเดิมทำกันเฉพาะในงานประเพณีหรืองานประจำปีของหมู่บ้าน ตอนนี้กลายเป็นอาชีพทำออกวางขายให้บุคคลภายนอกได้ซื้อไปรับประทานและได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างกว้างขวาง สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชาวควนเสม็ดปีละไม่น้อย ข้าวหลามชักพรุดประกอบด้วยใบยี่เหล็ดอันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการทำข้าวหลามชักพรุดนี้กระบอกไม้ไผ่ข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาลทรายเกลือใบตองเปลือกมะพร้าวสำหรับปิดปากกระบอกหลุมฐานสำหรับหลามหรือย่าง โดยใบยี่เหล็ดเป็นพืชประจำถิ่นทางภาคใต้ ชอบขึ้นบริเวณห้วยควนเขาและที่อากาศเย็นชื้น เริ่มจากเตรียมกระบอกไม้ไผ่เตรียมใบยี่เหล็ดแบ่งครึ่งใบยี่เหล็ดแล้วใช้ไม้นำใบยี่เหล็ดบรรจุเข้ากระบอกไม้ไผ่เตรียมไว้ใส่ข้าวเหนียวกะทิ อุดปิดปากกระบอกแล้วนำไปหลามไฟ ข้าวหลามชักพรุดแม้จะมีขั้นตอนการทำค่อนข้างยุ่งยาก แต่ด้วยรสชาติที่อร่อยและมีความเป็นเอกลักษณ์จึงไม่ควรพลาดที่จะได้ลิ้มลอง บอกลาการกินข้าวหลามแบบทุบกระบอกไม้ไผ่ไปได้เลย นวัตกรรมการกินข้าวหลามแบบใหม่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ให้ยุ่งยากอยู่ที่ไหนก็รับประทานได้สะดวก คุณวรรณาเสียงนนท์ชาวบ้านควนเสม็ดได้แสดงขั้นตอนการทำและยินดีสำหรับถ่ายทอดให้ผู้ที่จะไปเรียนรู้การทำข้าวเหนียวชักพรุดแบบไม่ห่วงวิชาและสำหรับท่านที่อยากลิ้มรสพบกับข้าวเหนียวชักพรุด ของคุณวรรณาได้ทุกเช้าวันเสาร์ที่ตลาดบ้านเมล็ดพันธุ์สี่แยกคลองปอมตบ้านไร่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมนับเป็นอาชีพที่มาจากภูมิปัญญาประเพณีของคนในท้องถิ่นที่น่าสนับสนุนให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์คู่ชุมชนกันไปนานๆและที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ